Listen, hear ได้ยินได้ฟัง มันก็คล้ายๆกันเลยแต่ใช้ต่างกันยังไง ไปดูกันเลยค่ะ เริ่มกันที่คำว่า hear hear เนี่ยจะใช้กับอะไรที่มันเป็นการเหมือนได้ยิน อาจจะไม่ได้ต้องแบบตั้งใจนั่งฟัง 100%แต่ว่าได้ยินอะไรก็ได้ที่มันผ่านเข้ามาในหูเราใช้ hear ได้ค่ะ ตัวอย่างเช่น Suddenly I heard a noise. Suddenly I heard a noise. อยู่ดีๆ ในทันทีทันใดนั้น ฉันก็ได้ยินเสียงอะไรบางอย่างขึ้นมา ทอนทอนทอนนี่มันหนัง scary movie หรือเปล่าไม่แน่ใจ หรืออาจจะเป็นแบบ What? I can't hear you. What? I can't hear you. อะไรนะ ไม่ได้ยินเลยนะคะไม่ใช่ว่าฉันไม่ได้ฟังเธอ ฉันไม่ได้ยินเสียงของเธอ หรือแบบนั่งอยู่กับเพื่อนแล้วอยู่ดีๆได้ยินเสียงกึกกึกกึก Did you hear that? Did you hear that? คุณได้ยินเสียงนั้นไหม เธอได้ยินเสียงนั้นไหมอะหรือไม่ใช่แค่กับการรับรู้ได้ยินเสียงอย่างเดียวอาจจะเป็นเรื่องของได้รู้เรื่องนี้หรือยังได้ยินข่าวเรื่องนี้หรือยัง Have you heard the news? Have you heard the news? ได้ข่าวหรือยัง รู้เรื่องข่าวนี้หรือยังนะคะ I heard that she broke up with her boyfriend again. I heard that she just broke up with her boyfriend again five times already. ได้ยินมาว่าเธอเพิ่งเลิกกับแฟน แต่ว่าเลิกมาหลายรอบแล้วแหละ คือจะเลิกกันแล้วเลิกแล้วก็กลับมาคบกันใหม่อะไรอย่างเงี้ยคือฉันชินไปแล้วนะคะ Listen, listen อันเนี้ยจะเป็นการฟังที่มันต้องมี attention คือมีสมาธิจดจ่อกับข้อความที่มันออกมาจากสิ่งที่คนนี้พูด หรือว่าเสียงเพลงของอันนี้คือตั้งใจกับการฟังเสียงนั้นๆ ตัวอย่างเช่นเพลงของนี่เลย Beyonce Listen แล้วก็ listen ทั้งเพลงเลยค่ะ Hey, listen มันคือเหมือนกับฟังนะ นี่ฟังนะ Listen. I was trying to explain to him, but he wasn't listening. I was trying to explain to him, but he wasn't listening. ฉันก็พยายามจะอธิบายแล้วไง แต่เขาไม่ฟังเลย เขาอาจจะได้ยินเสียงฉันแบบ แต่ว่าเขาไม่ได้ตั้งใจฟังฉันเลย He wasn't listening. แน่นอนที่เราบางทีมักจะลืมไปเวลาที่เราใช้ listen กับอะไรบางอย่าง ฟัง สิ่งนี้ ฟัง คนนี้จะต้องมี to เสมอค่ะ เช่น I like listening to music. I like listening to music. ฉันชอบที่จะฟังเพลง แต่ภาษาไทยเราเป็นฟังเพลงได้เลยใช่ไหมคะ ภาษาอังกฤษต้องมี to เข้าไปด้วยเนาะ Do you listen to the radio in your car? Do you listen to the radio in your car? ปกติเวลาอยู่ในรถเนี่ยฟังวิทยุไหม หรืออย่างเมื่อกี้เลยค่ะ เหมือนเพลงของ Beyonce เลย listen นี่ฟังนะคะ Listen, I don't want to argue with you.
นี่ฟังนะ ฉันไม่อยากจะมานั่งเถียงโต้เถียงโต้แย้งกับเธอเลยนะเนี่ย
ถ้าเราดูความแตกต่างแบบให้เห็นชัดๆนะ hearing test นะคะ hearing test เป็นการทดสอบการได้ยินว่าหูเรายังได้ยินเสียงดีอยู่ไหมเสียงมันอื้อไปเสียงมันหายไปหรือเปล่า แต่ถ้าเป็น listening test, listening test ก็คือทดสอบว่าเราฟังเข้าใจไหม เหมือนที่เราไปสอบ IELTS TOEFL TOEIC อะไรทั้งหลายเนี่ยนะคะ ก็คือทดสอบการฟัง ถ้าทุกคนเคยดูหนังเรื่อง Avengers Infinity War นี่ ชอบมากเลยนะคะ มันจะมีฉากหนึ่งเขากำลังคุยกันว่าจะจัดการกับ Thanos ยังไงดี โทนี่กำลังเล่าเลย ไม่มีคนฟังเลย Did you hear what I said? คือได้ยินไหมเนี่ย ได้ยินสิ่งที่ฉันมาพยายามจะพูด Did you hear what I said? แล้วตัวละครหนึ่งที่ชื่อว่า Drax เขาก็บอกว่า I stopped listening after you said we need a plan. I stopped listening after you said we need a plan. ก็ได้ยินแหละ แต่ว่าไม่ฟังแล้ว ไม่ตั้งใจฟังแล้ว I stopped listening after you said we need a plan. ทีนี้เรามาดูquiz เพื่อทดสอบกันดีกว่าค่ะ ว่า listen ใช้ในสถานการณ์ไหนและ hear ใช้ในสถานการณ์ไหนบ้าง You need to carefully to what the professor said in the class. You need to carefully to what the professor said in class. Hear หรือ listen ดีคะ ติ๊กตอก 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 เฉลยค่ะ Listen หลาย ๆ คนน่าจะได้ถูกแล้วแน่นอน เพราะว่าเป็นการตั้งใจฟัง carefully ก็เป็นแบบอย่างตั้งใจอย่างระมัดระวัง เพราะว่าอู้ถ้าหลุดไปคำนึงหลุดไปประโยคนึงนี่แบบเรียนไม่รู้เรื่องเลยนะ เพราะฉะนั้น listen carefully ข้อที่ 2 Can you speak up? I can't you. Can you speak up? I can't you. Tick tock tick tock tick tock tick tock เป็น hear นั่นเองค่ะ ก็คือไม่ได้ยินเสียงคุณ Can you speak up? คุณพูดดังกว่านี้ได้ไหม ไม่ได้ยินเสียงเลย Can you speak up? I can't hear you. หวังว่าเราจะได้ใช้กันเป็นมากยิ่งขึ้นนะคะ ความแตกต่างระหว่าง listen กับ hear ใครมีคำไหนที่ยังสับสนใช้สลับกันไปมายังไม่แน่ใจ คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ